สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะฮะ ก็มีเรื่องมาอัปเดตกันแต่เช้านะครับทุกคน เรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับ เมื่อคุณพ่อบาบินเนี่ยอดรนทนไม่ไหวนะฮะ ถึงกับเดือดเลย ต้องมาโพสต์ อินสตาแกรม กันแบบนี้นะครับ
แอดโป้เสียงเข้มมากเป็นไรอะ
เป็นเรื่องที่ซีเรียสฮะ ก็เป็นรูปที่ขึ้นให้กับทุกคนดูอยู่นะครับ เป็นข้อความที่ยาวมากๆเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวแอดจะสรุปแบบสั้นๆ แบบสั้นนิดเดียวเลยนะฮะ จากคำพูดของคุณพ่อบาบินให้ฟังกันนะฮะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เออ แล้วนอกจาก อ่า รูปที่เป็นรูปข้อความที่เห็นเนี่ย ก็จะมีหนึ่งรูปนะครับ ที่มีลายน้ำของ Adobe Stock ด้วยนะฮะ โอ้ คุณพ่อบาบิน คุณพ่อบาบินไปเซฟรูปมาจาก Google ใช่ไหม
พ่อทำไมไม่เลือกภาพที่ไม่ติด
เออคุณพ่อ
<laughs> ลายน้ำ
คุณพ่อบาบินอาจจะไม่รู้ไงก็เออ
ตอนนั้นกำลังหัวร้อนควันนี่ขึ้น
ใช่
มาม่านี่ยังถือว่าเบาไปเลยเพราะพ่อหัวร้อนสุด
ถูกต้อง
พ่อพิมพ์ประมาณหนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่
ถูกต้อง โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นข้อความที่ยาวที่สุดเท่าที่คุณพ่อบาบินเคยพิมพ์มาใน Instagram เลยก็ว่าได้นะฮะ ซึ่งคุณพ่อบาบินเนี่ยก็พูดถึงผู้ที่ติดตาม Follow ทั้งหลายแหล่เนาะ ซึ่งคุณพ่อบาบินเนี่ยก็บอกเลยนะครับว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ต่างเป็นผู้ติดตามที่มีคุณภาพนะครับ ให้ความเคารพซึ่งกันและกันนะฮะ เป็นผู้ติดตามที่น่ารักอะไรประมาณนั้นนะ ก็ขอขอบคุณเหล่านี้ด้วยนะครับ แต่ว่ามันจะมีอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เป็นคนที่เขาเรียกว่า racist เนาะ ก็คือมีการเหยียดเชื้อชาตินะฮะ แล้วก็เป็นเหมือนกับ hater เป็นคนที่แย่ แย่มากๆนะครับ ซึ่งไอ้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เข้ามาป่วนใน Instagram ของคุณพ่อบาบินนะฮะ เข้ามาเหยียดเชื้อชาติเนาะ เข้ามาพูดถึงบุคคลที่อยู่ใน Bvlgari Family นะฮะ ก็พูดถึงลิซ่านั่นแหละ ในแนวทางที่ไม่ดีนะฮะ มีทั้งเหยียดทั้งนั่นทั้งนี่เนาะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่แย่จริงๆเนาะ ซึ่งคุณพ่อบาบินเนี่ยบอกว่าไม่นิ่งนอนใจนะครับ กับไอ้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันต้องโดนนะ หนึ่งเลยนะครับ คุณพ่อบาบินบอกว่าเราจะทำการ report นะฮะไปที่ Meta เนาะ ซึ่ง Meta เนี่ยก็เป็นเหมือนกับ head ใหญ่ของ Facebook นั่นเองนะฮะ Facebook ไอ จี เขาเจ้าของเดียวกันใช่ไหม คุณพ่อบาบินบอกว่าจะ report ไปตรงนั้นเลยนะครับ แล้วถ้าคุณยังไม่หยุดอีกนะฮะ ยังทำตัวเฮงซวยแบบนี้อยู่เนี่ย นอกจากจะโดนบล็อกไปตลอดชีวิต บล็อกไปตลอดกาล บล็อกถาวร บล็อกแบบไม่ได้ผุดได้เกิดเนี่ย ก็จะเจอกับ cyber police นะฮะ
เมื่อกี้แอดโป้ยพูดยังไงรู้ป่ะ
ฮะ
บล็อกบล็อกบล็อก
นั่นหมาแล้ว
สามสามบล็อกเลยอ่ะ
ใช่ ซึ่งคุณพ่อเบนบอกว่า cyber police เนี่ยก็จะไปเคาะประตูที่บ้าน บล็อก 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 เช่นกันนะฮะ แล้วคุณก็เตรียมตัวรับผลการกระทำได้เลย ในสิ่งที่คุณเลือกทำลงไปในการที่มาเหยียดมา racist มาวุ่นวายใน ไอ จี ของคุณพ่อบาร์บี้เนี่ยนะฮะ
โอ้โหลงเสียงเข้มมากเลยวันนี้จริงจังแล้วเนี่ย
ใช่ เรื่องเครียดนะฮะ
พ่อบอกว่าเดี๋ยวสรุปที่แอดโป้ยเล่ามาทั้งหมดเลย
ทำไมอะ
พ่อพูดคำเดียว
ว่า
มึงโดนแน่
โอ้โห พ่อบาร์บี้เดือดมาก
จบจบนะไม่ต้องเล่าเยอะ
ใช่ ซึ่งก็ต้องบอกว่า เอาจริงๆเลยนะครับ มีให้เห็นไม่บ่อยนะกับการที่ ซี อี โอ เนี่ยจะออกโรงมาลุยเองแบบนี้นะฮะ ออกมาโพสต์ข้อความแบบนี้ คือแสดงให้เห็นถึงความความที่คุณพ่อบาบินเนี่ยน่ารักมากนะ ออกมาปกป้องเขาเรียกว่า Bvlgari Family นะจิ๊บ
คือมันพูดได้นะคะ มองได้สองอย่างก็คือ อันเนี้ยพ่อน่ารักเป็นกันเองกับลิซ่ามาก แสดงว่า
ใช่
สนิทสนมผูกพันรักน้องเหมือนคนในครอบครัวจริงๆ
อืม
เหมือนปกป้องลูกสาว กับสองคือถ้ามองในฐานะผู้บริหารเราเรียนการตลาดกันมาเราจะรู้อยู่แล้วว่าการปกป้อง จี บี เอ ของตัวเองเนี่ยมันคือการปกป้องแบรนด์
เปล่า พ่อบาบินบอกว่า
อ้าว อ้าว แอปเปิลยังไงวะ
พ่อบาบินบอกว่าไม่ได้ปกป้องใครทั้งนั้นแหละ
อ๋อ
มันมาเกลียดใน ไอ จี ของพ่อทำไม พ่ออัพรูปดีๆ
อ๋อ อ๋อ พ่อเดือด
มันมาเกลียดใน ไอ จี พ่อทำไม พ่อก็เล่นของพ่อปกติไอ้พวกนี้ต้องเจอตำรวจโปลิสใจเบอร์
อ๋อ ต้องโดนใช่ไหม
จับแม่งให้หมด
ซึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วอะนะคะ การที่มาทำกับ จี บี เอ เขาอย่างเงี้ย เขาเลือกมาแล้วเนาะ ภาพลักษณ์ จี บี เอ เขาต้องดีอะแบรนด์หรูขนาดนี้แต่ถ้าคุณมาคอมเมนต์เขาเสียหายเนี่ย
ถูกต้อง
โดยเฉพาะสิ่งที่เขาไม่ได้ทำผิดเนี่ย โดนแค่นั้นละ
ใช่ โดยเฉพาะ โดยเฉพาะแนวเหยียดเนี่ยมันค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าการเหยียดเนี่ยใน
พ่อ
ในโลกของสากลเนี่ยมันค่อนข้างจะรุนแรงมากนะครับ
ค่ะ คุณพ่อใช้คำว่าเหยียดเชื้อชาติด้วยใช่ไหมโป้ยคือแบบแรงมากเลยอ่ะ
ใช่นี่ไง racist ใช่เป็นการเหยียดเชื้อชาติเลย
แล้วก็อย่าลืมนะว่าบางคนเนี่ยไม่รู้คุณพ่อหมายถึงคนที่ไปวอลแวร์กับคุณพ่อเยอะด้วยหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้
ก็คือต้อง คือไปน่ารักน่ารักไปคอมเมนต์อะ แต่ก็อย่าไปแบบจู้จี้จุกจิกอะไรกับพ่อ หรือว่าไป่พานว่า
ใช
จี บี เอ คนอื่นๆในครอบครัว Bvlgari เขาด้วย
ถูกต้อง
คือมันไม่น่ารักเลยอะนะคะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นการออกมาปกป้องเนาะ Bvlgari Family ของคุณพ่อบาบินนะฮะ
ซึ่งก็เชื่อว่าไม่ใช่คนจำนวนนี้ไม่ใช่แฟนเพจเราแน่นอนเนาะ แต่ว่าน่าจะต้องเป็นกลุ่มแอนตี้อย่างแน่นอน
ใช่แล้วครับ อ่ะ คลิปนี้เจอกันประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ